สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรวะ มันชื่อเกมอีกแล้วเหรอ What the fuck เราจะมาเล่นเกมสักอย่างนึง ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ทำไมคนเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่น Free Fire วะ อยากรู้จังเบย แล้วกูกดแรงมาทำเตี่ยอะไรวะเนี่ย ว้าว ต้องแนะนำกันก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมต่อสู้กันนะครับ ผมเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแดงๆอ่ะ โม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 แม่มึงอ่ะ โอ้เจ็บ เจ็บตูด เจ็บตูด มันยังมีตั้งหลายตัวเลยนะครับเกมนี้ แต่ผมไม่เติมไง ถามมีแต่มีสกินมีอะไรเท่ๆมากมาย เหมือนขายของอยู่เลยวะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับพี่น้อง หายไปนานเลยวะ ขอโทษเลยนะครับที่หายไปนานมา ความจริงก็กะว่าจะลงคลิปตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า คือมัน จะพูดไงดี เว้ยอาวุธต่อ ชิบหายแล้วกู ไผ่วงศธร ไผ่ น้องไผ่ไปแล้ว โอเค ทำไมไม่โดนเลย เที่ยงนี้มันขึ้นด้านบนนะ ไอ้เวนนี่ โอ้โห มาโชว์ความไก่ให้ทุกคนดูหรือไง นี่มีสันใหม่แก อ๋อเจ็บ อ๋อเจ็บ ต้องชนะไอ้นี่ให้ได้ ชนะ แตกทะลุ เน้นๆนะน้องชาย หยาอ่ะโอ้เจ็บ โอ้เจ็บ โอ้ย โอ้เจ็บ อาวุธกูตกเยอะ ไอเวน ไอเวน แอะ โอ้โห2-1 อัน ถ้าคุณเห็นขวาบน มันคือพลังชีวิตนะครับ ใครตายเกิน3ทีคือจบเกม ผมตายไปแล้ว2ครับ ผมต้องเล่น safe safe บ้างละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนยิงแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย แดดหนีแดดหนีโอ้ fucking shit โดนคอมโบมันเข้าไป โดนคอมโบมันเข้าไป พ่นควันตดแม่ง <laughs> รู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเขาจะหลุดแล้วนะ พ่นควันตด น่าจะใช่แล้วล่ะเน็ตเขาน่าจะหลุดแล้วล่ะ <laughs> เขาน่าจะเห็นตัวเองวาร์ปได้ที่ตอนนี้เขายังเน็ตเขากลับมาละ เขากลับมาละ โอ้ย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 เชี่ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ไอ้เวนไอ้เวน โอ้โอ้โอ้แต่ เราไม่ยอมครับมาไปตาต่อไปกัน เล่นสัก 2-3 เกมไป อันนี้เป็นเวลตัวละครนะครับไม่ใช่เวลผมนะเวลตัวละคร เวลผมมองขวาบนครับมันจะตัวเล็กๆหน่อยครับเอาง่ายครับเวลผมเวล11ครับ ผมเอาตังค์ไปถลุงกับพวกนี้หมดแล้ว เอ๊ะไม่ใช่พวกนี้หมดไอตัวเนี้ย เอาตังค์ไปถลุงหมดแล้ว ยัง ผู้ชมบอก ยังมึงยังจะเล่นตัวเดิมอีก โอ้ยเจ็บ อ๋อเจ็บ เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรแอะตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเจ็บ ทำไมฝั่งนู้นเขาตัวสีน้ำตาลมาเลยว่าคนนิโก้เหรอ ไปลงฐานมาเมื่อไหร่ไอ้ชาย ไอ้ชาย ไอ้ชาย หอกหอกหอกได้หอกได้หอกของดีของดีของดี โอ้ยคือแต่ละตัวละครจะมีอาวุธให้เราเล่น2อย่างแหละครับ ตอนนี้ผมกำลังมองดูคนคนหนึ่งอยู่ ปาของไม่ดูความต่างชั้นเลย โอ้ชิบหายแล้วไงเขาได้ ลูกประคำ ของธรรมชโย เฮ้ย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 ตกตายก็ถือว่าตายนะครับ ต้องขอบคุณ โอ้เจ็บโอ้ เจ็บ ดีใจดีใจดีใจได้แค่นี้แหละน้องชายน้องชาย ใช้ได้เท่านี้เนี่ยน้องชาย โอ้วาร์ปได้เลยกู เก่งวะล่ะท่านผู้ชมครับผมเก่ง จำไว้นะครับจำคำผมไว้ กูเก่ง มันไม่ใช่คำกูนี่หว่ามันคำพี่กัญชานี่หว่า คำพี่กัญชาโอ้แหลกมาก มึงเดินได้ไงวะ มึงวับมึงใช้การวับเป็นการเดินเหรอวะ มีสั้นอย่างเงี้ยมีดกระจอกงอย เฮ้ย มีดคุณทำนำประโยชน์ ได้ดีใช้ได้เลยนะครับพี่ spam skill เออวาร์ปได้ด้วยค้างมาแล้วกูค้างมาแล้ว กูเกลียดการค้างเกมนี้มาก อย่าอย่าอย่า โอ้ จ้ว เฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะน้องชายน้องชาย โอ้โห โอ้ fuck fucking shit อ๋อกูยังไม่อยากตายนี่ ยังไม่อยากตายตาย เมื่อกี้ได้หอกก่อนจบอ้าวมันฆ่าตัวตาย เย่ เย่ ดูตัวผม เย่ อุ้ยอุ้ยมันพยายาม อุ้ยไอ้ชายไอ้ชาย มันตาย กระจอกงอกงอย มาอีกเกมไป ยาวไปเอาไป เฮ้ยเวลผมอ่ะ เวล10เวลเท่าไหร่วะ เวล12แล้วว้าว ว้าว การอัพคลิปครั้งนี้ทำให้เกิด ความวิปโยคกว่าผมจะเวลอัพได้แล้วตัวผมหายไปไหนอ๋ออย่างนั้น ฝั่งนู้นเป็นตัวสักอย่างนึง เท่จะได้ มันอยู่ใน AFK ป่าวะอ๋อไม่ใช่กูแหละ ว้าวเอเปก เฮือโดนอีกอะ ห่วยห่วยจริงๆไอ้นี่เล่นเป็น ไม่นานเล่นคิงขี้เลย แล้วกูจะใช้ควันน้ำเตี่ยอะไร ไอ้นี่เล่นเป็นนั่นแหละไอ้นี่อันนี้เล่นเป็นขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อกี้ใช้คำหยาบ โอ้ยแหลกโอ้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 แหลก อุ้ยเหี้ย พูดอีกแล้ว หลบ skill อย่างดิจิตอล อู้หู warp ได้อู้หู warp ได้เกินคนเกินคนแล้วเอ้ามันเป็นกิมอยู่แล้วมันเป็นกินเดอะริปเปอร์นี่หว่า มันก็ต้อง warp ได้เหรอกระเด็นไปเลยเด็นไปดาวอังคาร ความจริงเมื่อกี้คุณเห็น ไอที่มันคล้ายๆแต่สังมะเขาเรียกอะไรวะแต่เรียกแต่แล้วกัน มันสามารถ เรียกหุ่นยนต์มาแล้วก็จะสามารถ เอาอาวุธมาให้เราได้ด้วย ตายไปซะแกมันไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ออโรราใช่ป่าวช่างมันเถอะกูไม่ได้ดูละครอ่ะ แตกแล้วครับ ลำกระบี่บอกเยโด ไอ้เย็ดเคอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดมันมีระเบิด ห้ามมันเป็นกับดักระเบิดนะครับ ห้ามไปโดนโอ้ยอุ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 ้ย โอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก2-2นะครับกูยังไม่ได้ตีเหี้ยอะไรเลยมันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาวุธกูขออาวุธก่อนไอ้ชายไอ้ชายสีมีเกี้ยวอ่ะอ่ะอ่ะ เออเออเออ เล่น spam skill ละกูใช้อาวุธอันนี้คือกูเน้นสแปมอย่างเดียว กูไม่สนหรอก โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแหลก คือมัน พวก skill น่ะมันจะชาร์จได้ด้วยครับแล้วมันจะทำให้ คือเห็นเวลาตัวละคร ฝั่งนู้นกระเด็นไหมครับ มันจะทำให้กระเด็นไกลขึ้นแล้วก็จะมี damage แรงขึ้นครับไอ้หลอดแดงๆหรือหลอดขาวๆอ่ะมันคือเลือดของเราครับถ้าหลอดขาวนี่คือเลือดเต็มครับ หลอดแดงอย่างที่ทุกคนรู้ครับใกล้ซีมองเทงแล้วครับ ใกล้ไปหวัน ตอนนี้เขากำลังใช้ยุทธาถี โอ้โหกูอุตส่าห์หลบไอสัตว์ หน้าหมีคือโดนจับ โดนจับทุ่มหมอจับทุ่มจับกูทุ่มหมอ นึกว่าระเบิดมันปาลงมา โคตรน่ากลัวเลยระเบิดละโอ้ยเจ็บ วิญญาณหลอน ชัตเตอร์กดติดวิญญาณฉับ ฉับ คลิปนี้พัดลมจะเข้าเปล่าวะ น่าจะเข้าอะไรขนาดกูไม่ได้เปิดพัดลมก็ไม่ได้เปิดเลยด้วยยายนอนอยู่ ยายพัดลมไป เสียงพัดลมยังดังอ่ะ โคตรแจ๋วอะ อุ้ยเจ็บ อุ้ยใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วกูจะใกล้ตายมากกว่าดีกว่า ดีใจดีใจด้วย ลืมไปครับถ้าเราดีใจอยู่เราไม่สามารถใช้ skill อะไรได้นะครับ คือเห็นในสีม่วงๆหรือสีชมพูเอ้ยหรือสีแดงครับสีแดงจะเป็นการตีเบา แล้วไม่ได้ใช้ skill คือแบบตีธรรมดาเอาแบบนี้เรียกว่าตีธรรมดาแต่ถ้าเป็นสีม่วงอ่ะเป็นการใช้ skill อุ้ยเชี่ยมันปามันโง่มันอยากปาระเบิดใกล้คนใกล้ตัวเอง โอ้ต้องจบด้วยท่านี้แล้วล่ะอย่างนี้ก็ เฮ้ย ขอจบหน่อยขอจบท่าสวยๆไม่อยากเอาท่าไม่อยากตีธรรมดาไม่อยาก spam skill จบแม่งไม่ได้ จบได้ไหมขอจบได้เก่งจัด ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ See you again later day. Goodbye.